โอเค โอเค ใน ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead Space ภาคเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ไม่ได้เล่นมานานแล้ว เพราะลืมเล่น มีเกมอยู่เต็มไปหมดเลยแต่ก็ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่ เอ้ยเฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไป เงียบไปเลยน้องเอก โอ้โหเสียเลือดไปโดย ไร้ประโยชน์ เดี๋ยวเชื่อเหลือใจมันต้องมีอีกแน่ๆ ว่าไง เอาแขนมา ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมไม่อยู่ก็ไม่ต้องตอบ เฮ้ยดาวน์โหลด อย่าเข้าใกล้เชียวนะ ที่เหลือใจมันต้องมาข้างหลังตัวเลย ไปเลยรูม มีอะไรให้เก็บไหมเอ่ย เฮ้ย ไปดีกว่า โอเค ไปเกณฑ์ ไอ้แซค ยิงไม่ได้ เฮ้ย อย่านะอย่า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 นะอย่าดิ บ้าเอ้ย เฮ้ย เอ้ยน้องอีกน้องอีกอย่ามากวน เอ้ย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 รัวบัตรเป็นเทคเคเลยครับ ออกไป รัวหมัดเป็นเทคเคเลย โอเค เหยียบซ้ำ ออกไปรถนี้เขาไม่รับคนเพิ่มแล้ว โอ้ยสับสนไปกด spacebar ตลอด วิยา ไม่ได้เล่นมานานแล้วเนี่ย Dead Space เนี่ย เดี๋ยวต้องมาทวนการเล่นใหม่อีกรอบเลย ที่จริงแล้ว กะจะเล่น Alan Wake แต่ Alan Wake อัดและ fail หลายรอบแล้ว ก็เลยเลิกจะขี้เกียจเล่นไม่เล่นต้องรอให้ มันอยู่ตัว เจวเลียน ช็อต เข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามาเข้ามา ช็อต ไฟฟ้าแสงโว โอเค กิ้งแคก คือ Star ซิส โอเค เปิดประตู เฮ้ยตกใจ ลงไปนอนเลยไป มามา เข้ามา เปิดประตู ทำไมประตูถึงได้โหลดช้าอย่างนี้เนี่ย ใครเป็นคนซ่อมครับ ถามอยู่ได้เปิดไว้เปิดดิ โอ้ยรถไฟขาด ซุปเปอร์แมนอ่ะว่าแล้ว ไงประตูหลุดประตูหลุดนี่ไม่ได้กินหรอก ประตูหลุดข้างนึง ไม่ได้กินหรอก ไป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 เออ เฮ้ยกระสุน เฮ้ย ดาวน์โหลด complete มันขึ้นมาหลายรอบ โอ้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  แข็งโอ้เกิดอะไรขึ้น รถไฟตกราง ไม่รู้เริ่มไม่มีมุกอะไรให้เล่นแล้วอะ ลองหาอะไรเล่นดีกว่า ขอแขนข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง โอ้โอ้โอ้อ้าวไฟตกแรง This is gonna be a bad idea. ไปทางไหนได้บ้างเนี่ย ทางนี้ ระเบิด ปัดแขน ปัก หัว เอ้ย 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 ทะเลาะกันเองเหรอ ถ้าไม่ต้องแยกกันหรอก เพราะไม่มีใครได้กินกูหรอก เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เอ้ย แขนหลุดไปข้างนึงเลย เจ๋งอ่ะ ทำไมมันหลุดง่ายอย่างเงี้ย เฮ้ย เรือหาย วิ่งไป เดี๋ยว เรือไปแล้ว เห็นชุด เห็นหน้าตาชุดแล้วรู้สึกหมดอารมณ์แปลกๆ โอ้กล่อง
Dana, I need a new route.
What happened? I thought we lost you.
Unscheduled stop. Where am I?
ยาไม่มี เดี๋ยว
How did you end up there?
ดูเก็บของหน่อยสิ
Hang on. This won't be the most pleasant route, but it'll get you
โอ้ มีกระสุนเต็มเลย จาวาเลียน มี 8จาวาเลียน
to the Cassini Towers residential sector.
มี8 นัด
Damn it! Tiedemann has your signal again. Keep moving.
Okay.
You're very important to them, Isaac. Hold tight. I'll contact you soon.
ดรอป เอ้ย กด ESC อีกแล้ว ขอซ้ำหน่อย ขอซ้ำ เมื่อไหร่จะเจอจุดเซฟว่าจะได้จบไปที โอ้แขน กี้มึงจะกินกูเหรอ มาเข้ามาเลยเนี่ยเขามอบเดี๋ยวจะตบด้วยแขนนี่เลยนี่ นี่ นี่ โอ้ไม่ตาย โอ้ เอ power node วิ่งต่อไป วิ่งจนกว่าจะเจอจุดเซฟ อะไรอ่ะ Scientist ได้อะไรอ่ะ เจอ plus rifle star Star mate เหมือนเป็น อ๋อ ได้ปืน plus rifle เหรอ โอ้ย ปวดคอ ขอเคล็ด โอ้ ต้องเป็นที่ห้อยหัวสัตว์ที่สวยมากแน่ๆเลย ต้องเข้าเกิดกด space bar โอ้เย่เจอจุดเซฟ แค่นี้แหละครับ เซฟ อย่า สวัสดีครับ